ไม่ต้องน้ำลายไหลอยากกินมาเองผมอยู่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งจอดรถตรงเนี้ยโซนเกษตรแล้วก็เดินเข้ามา เชฟที่หยอดขนมถ้วยอยู่คือป้าไก่ใครจะเรียกแม่ไงแม่ไก่อะไรก็แล้วแต่นะ
ค่ะ
นี่มาถูกจังหวะมากเราไม่ได้จัดฉากนะนี่คือสิ่งที่ป้าไก่อะทำทำอยู่เพราะว่าพอทำเสร็จก็ต้องเอาขึ้นพอขึ้นเสร็จปุ๊บคนก็มาซื้อเลย นี่ สุดยอด อย่าลืมนะครับตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเราเปิดเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ มาเที่ยวได้เลยและย้ำนะครับของที่นี่ถูกมากของอร่อยอร่อย นี่ ป้าไก่ที่หยอดอยู่เนี่ยคืออะไรครับ
แนนขอถ้วยหน่อย อันนี้เป็นตัวล่างลูกมันจะเป็นแบบนี้ เราหยอดเสร็จเดี๋ยวเรานึ่งใช่ไหมคะจะเป็นนี้ก่อนให้เย็น
อ๋อ อ๋อ
แล้วมาหยอดกะทิอีกรอบหนึ่งก็จะเป็นเหมือนด้านหน้าร้าน
อ๋อ สรุปที่เราหยอดตอนแรกนี่เขาเรียกว่า
อันนี้เป็นตัวล่างตัวล่างตัวล่างค่ะ
ตัวล่าง ซึ่งเดี๋ยวจะทำการหยอดกะทิต่อ
ค่ะ ต้องนึ่งสองรอบค่ะ
อ๋อนึ่งสองรอบ นี่มาดูกระบวนการทำเลย
เพราะปกติก็รวยกันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับ ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานและก็ธุรกิจที่ท่านประกอบและทำอยู่ ครอบครัวมีพละกำลังที่
ขนมถ้วยวันวาน
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในร้านเขาก็จะมีของอย่างอื่นอีกนะ อันนั้นขนมตาลเหรอครับ
ขนมตาลอยู่ในซึ้ง
เลิศอ่ะ พี่จ๋าอันนี้ขนมถ้วยกล่องเท่าไหร่คุณพี่ สามสิบเอง เออ เออของถูกให้ที่นี่ ท่านไม่มีเงินสดท่านสแกน คิว อาร์ Code Mobile Banking ได้อีกเช่นกันนะ ได้เลยคุณพี่และอันนี้คืออะไร อ๋อ นี่ไง ไม่ใช่วันหนึ่งเขาขายแค่นี้นะพอเขาวางปุ๊บเดี๋ยวก็หมด นี่อันนี้คืออะไรป้าไก่
ขนมตาลลูก
นี่ เสร็จแล้วเหรอหรือต้องเช็คก่อน
แต่ เช็คก่อนนะเช็คว่าสุกไหมดีไหม
อ๋อ
โอเคสุกค่ะ
โอ้นี่สูตรโบราณเลย
ค่ะสูตรโบราณค่ะ
เทคโนโลยีในการ ป้าไก่ขออนุญาตเข้าไปข้างในนะป้าไก่
ค่ะ
ขอไข่ บอใบไม้สามสองเจ็ดสองครับ
ค่ะ
ป้าไก่จ๋า
ค่ะ
ป้าไก่อยู่ในวงการขนมถ้วยขนมตาลเนี่ยมากี่ปีแล้ว
ประมาณสิบสองสิบสามปีค่ะ
อ๋อแล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างป้าไก่
ก็โอเคอยู่นะคะเพราะว่าคนที่เนี่ยจะเน้นความเป็นโบราณ
ของไทยๆด้วย
นี่ของ อ่าของไทยๆทีนี้คือป้าเนี่ยพยายามทำให้อะไรที่เป็นโบราณ สังเกตอย่างเช่นร้านเนี่ยมีหาบ
อ๋อ อ๋ออันนี้ของเก่าของแก่เลย
อ่ามันคือมันเป็นเอกลักษณ์ว่าขนมถ้วยนะหาบมานะอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนที่เราเด็กๆใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ผมยังเห็นอยู่
เราอ่าใช่
ผมสี่สิบกว่าแล้วยังมีโอกาสเห็น
อ่าใช่
ซึ่งปัจจุบันแม้เราจะไม่หาบแต่เราก็เอาของเก่าๆมาวางขายให้เห็นว่าเนี่ยมันคือของไทยๆโบราณจริงๆและอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่เลย
ป้าไก่เราทำใหม่ๆสดๆไม่ได้เอาของเก่าค้างคืนมาขายไม่ใช่
ไม่มีค่ะ
ดูได้จากตรงนี้
ค่ะ รับประกันเลยค่ะ
ไอ้ที่เรานึ่งอยู่นี่เขาเรียกว่า
อันนี้เป็นตัวล่างของขนมถ้วย
อันนี้ตัวล่างขนมถ้วยเพิ่งเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะหยอดกะทิต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นขนมตาล
ขนมตาลค่ะ
ส่วนวิธีการเช็คไม่เช็คว่ามันได้ที่หรือยังป้าไก่จะใช้แบบวิธีโบราณเลย
ค่ะ ค่ะ จิ้มดูว่าเออโอเคนะ แป้งโอเค
ผมถึงบอกไม่ต้องพึ่งเทคโนโลยีแต่เราใช้เทคโนโลยีนั่นเอง <laughs> ผลตอบรับเป็นไงบ้าง
โอเคอยู่นะคะ
ในตลาดน้ำบางน้ำผึ้งที่นี่
ค่ะ เพราะว่าที่นี่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งบางคนป้าเข้าใจว่าจะโหยหาความเป็นโบราณ
อืม อ่าใช่
เพราะว่าสมัยนี้ตึกรามบ้านช่องไปขนมสมัยใหม่ ใช่ไหมพอมาอย่างนี้ปั๊บอุ้ยบางคนบางคนอย่างป้าจริงๆหน้าร้านป้ามีขนมถ้วยหน้าสังขยาด้วย
อ่าฮะ
บางคนก็เออไม่เคยทานมานานแล้ว
อ่าฮะ
ไม่เคยเห็นแต่จริงๆเราบอกว่าเป็นของโบราณทั้งคู่หน้ากะทิหน้าสังขยา
อ๋อ
แต่ว่าหน้าสังขยาสมัยโบราณจะเป็นถ้วยน้ำชาเล็กๆอ่าใช่ใช่
อ๋อใช่เล็กๆอ่าใช่อ่าอ่านึกออก
ทีนี้บางคนบอกว่าอ๋อไม่เอาเอาแบบแบบเดิม
อ๋อ
ซึ่งป้าก็จะพยายามบอกว่าแบบเดิมทั้งคู่
อ๋อ
อ่า
เอางี้ป่ะ ปฐมบทเลย ป้าไก่ ขอเบอร์มือถือร้านก่อนเผื่อใครจะติดต่ออะไรเข้ามาขอเบอร์มือถืออะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ศูนย์แปดหก เก้าศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งหกแปดค่ะ
ป้าไก่ขายที่ไหนบ้าง
อ๋อ จริงๆแต่ก่อนเนี่ยป้าลงเดอะมอลล์ออกอีเวนต์
อือฮึ
แต่พอดีช่วงนี้เดอะมอลล์เขาสร้างรถไฟฟ้าอะไรถึงเดอะมอลล์สามรามคำแหงแถวๆนั้น
อือฮึ
นี่ป้าก็เลยอยู่ที่นี่
ก็คือปัจจุบันอยู่ที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเลยที่เดียว
ค่ะ ค่ะ
มันสามารถสั่งผ่านแอปอะไรได้ไหมหรืออยากอร่อยต้องมาเอง
อืม พอดีป้าไม่ได้ทำตัวอื่น
เพราะฉะนั้นอยากอร่อยต้องมาถึงที่เองหาเจอง่ายนะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านจอดรถตรงโซนเกษตรเดินเข้ามาท่านเจอร้านน้ำตาลเนี่ยน้ำตาลสดมะพร้าวร้านป้าไก่ติดกันเลยตรงเนี้ย นะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ป้าไก่ครับ
ครับ
ผมอิจฉาร้านป้าไก่นะที่มีคนเข้ามาจับจ่ายใช้สอย
อ่าขอบคุณค่ะค่ะ
เยอะมาก ภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ป้าไก่
ค่ะ
บางคนตกงานท้อแท้กับชีวิตบางทีก็ทิ้งความฝันตัวเองไปแล้วป้าไก่ครับขออนุญาตป้าไก่มอบกำลังใจให้ท่านผู้ชมหน่อย
ค่ะ อ๋อ
ขอกำลังใจหน่อยอ่ะ
อืม คือต้องให้สู้ๆนะคะ แล้วก็ความขยัน ความขยันเท่านั้นนะที่จะสามารถพาทุกสิ่งรอด ถ้าสมมุติเราเราขี้เกียจสักอย่างเนี่ยมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือจบ
อืม
หรือการที่ว่าเราได้ไม่ได้มีการต้องทดลองทุกสิ่งทุกอย่างเราเรามีโอกาสได้ลองเสมอ ถ้าเราไม่ลองเราหยุดอยู่นิ่งเฉยๆมันก็คือจบไม่มีอะไร
อืม อ๋อ
อันนี้ในความคิดของป้านะ
อืม
อ่า แต่ป้าต้องยึดนโยบายการ ขยัน ประหยัดแล้วก็ซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
โหนี่สำคัญมาก
อ่า เพราะว่าอันเนี้ยเราสมมุติว่าของแพงปุ๊บเราไปลดคุณภาพปุ๊บ
ไม่ได้
ไม่ได้เลย เพราะลูกค้าเขาบางคนเป็นลูกค้าประจำเรา
เขากินเขารู้
ใช่ แต่ป้าจะไม่ลดเลยถึงกะทิแพง
อืม
ป้ายืนหยัดว่าเนี่ยราคาสามสิบบาทมาหลายปีมาก ตอนนี้ของขึ้นเกือบทุกอย่าง
เมื่อกี้ผมถึงถามพี่เขาว่าสามสิบจริงเหรอ
ใช่ เพราะว่าจริงๆป้าอยากจะขยับขึ้นนะแต่ว่าเราเข้าใจผู้บริโภคนะคะ
เห็นใจเขา
ใช่ป้ายอมเอากำไรน้อยหน่อยแต่ถึงว่าเราคือเราได้มีคนแก่ได้มีอะไรทำเออแล้วก็มีการที่รักษาเอกลักษณ์ของความเป็นไทยในสินค้าไทยขนมไทย
และผู้บริโภคมีเงินเหลือไปจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นเพิ่มได้อีก
อ่า อ่า ใช่
ป้าไก่ทำไมน่ารักจัง
ให้เขาได้คิดถึงว่าทุกวันนี้เขาคิดถึงเราไม่ใช่ว่าทานของแพงไม่อร่อยแล้วก็ไปแล้วก็ไม่มาแล้ว
แต่สุดท้ายพอมาซื้อที่นี่ก็ต้องติดกลับกลับมาใหม่อีกเช่นเดิมป้าไก่
ค่ะ
ขอให้กิจการป้าไก่เฮงๆปังๆนะน่ารักอ่ะนี่คือความเกื้อกูล
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เนี่ยของร้านธรรมดาร้านหนึ่งที่ชื่อร้านว่า
ขนมถ้วยวันวานค่ะ
มาอุดหนุนเยอะๆเหมือนได้อุดหนุน CHANAVEE ยังไงขอให้เฮงๆปังๆครับผม
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มันคือเรื่องราวดีๆอีก บทหนึ่งของตลาดน้ำบางน้ำผึ้งเมืองพระประแดงเราผมอยากให้ทุกร้านเป็นแบบป้าไก่จังนะผมว่าเมืองเราน่าจะมีความสุข
ค่ะ
มากขึ้นกว่านี้ไม่มากก็น้อยนั่นเอง
คือเราเนี่ยไม่ต้องเป็นต้องร่ำรวยอะไรมากมายขอชีวิตสิ่งที่เรามีความสุขเราชอบอะไรทำอะไรเราทำตรงนั้นเรามีความสุขแล้วพอแล้ว แค่นี้
ป้าไก่กำลังจะบอกว่าขอให้เราทำในสิ่งที่เราทำแล้วมีความสุขเราก็จะมีความสุขเหมือนทำให้ตัวเองอายุยืนขึ้นด้วยนั่นเอง
ค่ะ ใช่แต่ <laughs> ใช่ มาขายของเราได้เจอผู้คนเรามีความสุขแล้ว
เหมือนได้เจอเพื่อนฝูงมิตรภาพ
อ่าใช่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 เพราะลูกค้าทุกคนน่ารักมาก
สังคมดีๆ ป้าไก่น่ารัก
<laughs> ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปผมกับป้าไก่จบอยู่ที่ร้าน
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ขนมถ้วยวันวานค่ะ
ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งอย่าลืมนะเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์มาเที่ยวได้และก็มาอุดหนุนร้านป้าไก่เยอะๆด้วยขนมถ้วยหวานๆมีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ
ต้องขอบพระคุณมากเลยค่ะ อ่า
CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวดีๆไทยๆโบราณแบบนี้อีกที่ไหนติดตามกันไม่ว่านะครับผมครับ
ค่ะ
ป้าไก่ ผมว่าทัศนคติของป้าไก่อะ บวกบวกบวก
คือ <laughs> เราอาจจะเจออะไรมาเยอะไงปัญหาชีวิตอะไรมากมายแต่เราคิดว่าในที่สุดคนเรามันก็นะสุดท้ายก็มีแค่นี้มีความสุขอยากทำอะไร
ขอให้ใช้ชีวิตมีความสุขนะ
ชอบชอบชอบทำอะไรแล้วก็เอาทำไปแค่นั้นเรามีความสุขแล้ว
สู้ๆ
ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะคะที่อุตส่าห์มา
มามาถูกจังหวะตอนป้าไก่ทำพอดี
ถ่ายทำ คืออยากอยากอยากจะให้ให้ได้เห็นภาพตอนนี้อะค่ะค่ะเพราะมันเป็นจังหวะจริงๆ ที่ว่าของบางทีขึ้นแล้วไม่มีอะไรอย่างเงี้ย